สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับผมนะครับพี่ก้องเมียจมฟิชชิ่งนะครับผม วันนี้ผมจะพานานาทุกท่านมาตกหาปลานิลยักษ์นะครับผม ที่บ่อตกปลาอมยิ้มอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับผม วันนี้ก็จะเล่นเป็นคันของอุดะนะครับ 6.5 H นะครับผม 21 นะครับผม วันนี้มาขุดตะลิงนะครับผม เล่นเป็น balance แต่นะครับ ตั้ง 6 ตก 4 นะครับผม ทุ่นที่ใช้เป็นหางตันนะครับผม หาซื้อได้ตามร้านทั่วไปนะครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับ VIP สะเทือนหนองนะครับผม ลายพรางนะครับผมซองเล็ก 30 บาทครับโบโบรอดยาก ไปนะครับ เดี๋ยวเหยื่อนะครับ ก็จะเป็นไม่รู้เห็นไหมนี่นะครับผม ก็จะเป็นฝุ่นกับนวดนิ่มนะครับผม แบ่งเป็น2ส่วนนะครับผม ถ้าปลาเข้าแล้วเราจะค่อยนวดนิ่มทีหลังนะครับผม วันนี้ไม่มีเกี่ยวชิ้นนะครับ ส่วนตัวเบ็ดเนี่ยจะใช้ของจินดามณีเบอร์ 5นะครับผม เบากว่าผิวกว่าปลากินดีกว่าแน่นอนครับผม เราอย่ามัวรีรอช้ากันเลยครับ เราไปลุยพร้อมกันเลยครับผม เด็ดยากนิดนึงนะครับ แดด ส่องตาด้วย เอาแว่นมาด้วย ลายลงเบ็ดไปเลยครับผม เหมือนปลาเล็กเข้าครับทุกคนปลาเล็กนะ โอ้โห โอ้โห ติดอีก ลองไม่เล็กๆดูสิ รอบนี้ยังว่าวอยู่ควรพิจารณาตัวเองแล้วนะ ไปอย่างนี้ อย่างนี้โดนเราบอกแล้วไงครับ นี่ครับโนเซฟนะครับกูดะนะครับดู action ไม่รู้เห็นไหม เดี๋ยวให้ดูสายปลานะครับ เต็มปากนะครับเต็มปากบนด้วย โอ้โหตัวนี้ โอ้ปล่อยดีกว่า save นะครับ save ไว้ดีกว่า กลัวสายระเบิดกลัวคอเบ็ดง้างนะครับผม ลองยืดโอ้โห ถึงว่าละ โอ้โห ทุกคนไม่รู้เห็นไหมครับเนี่ย ขอเบ็ดง้างเลยนะครับจินดามณี โอ้โห นะครับนี่นะครับผม ง้างเลยครับจินดามณีเบอร์5เปลี่ยนแล้วลุยใหม่ครับผม เราเปลี่ยนมาใช้ตุดห่วงนะครับผม รับรองครับแข็งแรง สวิงเล็กไม่ได้ผม ยับ ก่อนถอนมาแล้ว บอกแล้วตายนี่โอ้ สวายครับ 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 <laughs> น้ำกระจายเลยครับทุกคนโอ้โห ไปอีกแล้วครับ12 ปอนด์ระเบิดนะครับแต่สายคันยังอยู่นะครับผม ชอบหลุดใช่ไหมเดี๋ยวเจอครับผมนี่ เบอร์8เลยครับผมเล่นไปเลยฮะ ตัวใหญ่ก็ยังกิน เนี่ย อียา วันนี้ทุกคนต้องได้ดูปลานิลยักษ์นะครับมาตรงนี้ ลงอีกแล้ว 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 โอ้ลงปุ๊บไปเลย ไปจริงไหม เอาไหมไม่ทันเลย ตายแน่มึงตัวนี้ จะสวิงหลอกแม่งละ บอกแล้วไงมึงตายแน่ มาแล้วครับอ๋อปลานิลตัวเล็กครับผม นี่นะครับ no save นะครับ ไม่ต้องปล่อยเลย save ตัวเล็กนะครับตัวนี้ เรา เอาหน่อย นอนหน่อยเรียบร้อย นี่นะครับผมตัวไม่ใหญ่นะครับ อันนี้ตัวเล็กนะครับผม น่าจะมีโลไซส์โล โลครึ่งน่าจะโลครึ่งนะครับ เทียบหน้าได้เลย นะครับ เราไปหาตัวใหญ่กันต่อดีกว่า เขาโมงซะแล้ว เราจะได้ปล่อยเซฟนะครับรอบนี้ โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้ อะไรวะ ดูดิทุกคน12 ปอนด์ระเบิด ใส่หน้านะ มีลมนะครับผักพัดผักตบชวามาเอาลงกินลงกินเอา ไปเลย ไปเลยลงปุ๊บไปเลย ร้อน เหงื่อหมด เหงื่อหมด อะไรครับตัวนี้ไม่ขึ้นด้วย ปลานิล เต็มปาก ว้านี
โอ้
่ไง เรียบร้อยครับทุกคนได้ดูแล้ว ผมบอกแล้วให้ทุกคนไม่ผิดหวัง น่าจะมี 3-4 โลได้ โอ้ เบาหน่อย เบาเบาเบา
ตัวนี้ใหญ่เลยเนี่ยก็
ไหนไหน ทุกคนไม่ผิดหวังนะครับ นินที่นี่ รับแขกนะครับสายรับแขก นี่ ผมบอกแล้วไงครับ สุดยอดความใหญ่ เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นชัดไหม หนักมากเลยครับนี่ ตัวนี้เนี่ย น่าจะ โอ้ ให้ทุกคนเดาครับน่าจะมีกิโล น่าจะมีสักสี่นะดูสายตา สักสี่เทียบกับตัวผม วันนี้ผมก็
ให้ส่งให้ในไลน์เนี่ยก็
ได้ครับผม ไม่ปราบนะครับไม่ปราบแล้ว ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย ใส่ลงไป ขอวัดหน่อย โอ้ยมีลมอีกดูไม่ค่อยชัด อย่านะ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 ลมลมลมอย่าอย่า ตัวนี้รับลมไม่ดี แหมไล่ปลานิลหนีหมดอีกละ สากำลังเข้ายกฝูง อ่ะลุยกันต่อ เหมือนปลานิลเล็กเลย ตุ้นเดิน ตุ้นเดิน ว่าละเหมือนปลานิลเล็ก อ่ะ ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็ก ปล่อยไป ปลานิลเล็ก อย่างนี้นะ ใช่ไหม อะไรครับ กุ้งตัวนี้กุ้ง ยี่สกไหมไม่ใช่ หลุดหรือยังอยู่ไหม อะไรครับปลานิลไหม ตัวนี้แรงดี กุ้งเลย อ่ะจบเกมไวๆ ดื้อ ดื้อดื้อตัวนี้ดื้อ โอ้โหไซส์เล็กมาก วิ่งดีมาก โอ้ไม่เล็กนะครับ นี่ครับผมไม่เล็กนะครับ ไซโลได้อยู่ครับผม โบโบเรายาก
ต้องไอ้กลับไปไหน
ไปได้แล้วครับ
ครับเดี๋ยวผูกมาอยู่
ครับ อ๋อครับผมครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ ทั้งบ่อเหลือ2คนนะครับวันนี้เหลือซุ้มเรากับซุ้มที่ เขามาตกปลาบึกกันนะครับผม โอ้ถ้าโดนปลาบึกน่าจะบันเทิงนะวันนี้
I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can.
เอา หลุดออกเฉยเลย ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้น โอ้โหใจโลทั้งนั้น เดี๋ยวปล่อยหน้าเดี๋ยวปล่อยหน้าโอ้โหตัวนี้แน่นมากอะ เป็นปากนะครับ ครับดูสายตานะครับปลานิล โบโบรอดยาก ก็นะครับหลังจากที่ได้ตกไปก็ทุกคนก็อาจจะเห็น action คันของอุดะนะครับหรืออาจจะไม่เห็นเลยนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับผมพอดีวันนี้มาคนเดียวนะ มีเวลาตกอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราต้องเก็บของกันกลับไปแล้วนะครับผม สำหรับ คนที่มือเหนียวๆนะครับ มือเหนียวๆแล้วก็ ชอบงัดสายชอบงัดนะครับฝาก ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับผมก็คือคันอุดะนะครับผมด้ามทับทิมนะครับอันนี้นี่ผมพันด้ามไว้นะครับด้ามมันเล็กนะครับข้อเสียตรงนี้แหละ ราคามัน ไม่สามารถบอกได้นะครับเพราะว่าแต่ละที่เนี่ยราคาไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าแหล่งที่มาต้นกำเนิดที่มาเนี่ย มาน่าจะมาคนละที่นะครับผม เรื่องราคาขอกักไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็ระยะเริ่มต้นที่มีนะครับก็มีตั้งแต่18จนถึง30นะครับมี 18มี21 2.4แล้วก็27แล้วก็สุดท้ายที่30นะครับตัวนี้จะเป็น30นะครับผม พันด้ามไปเลยจับถนัดมือ แต่30เนี่ยจะออกหนักหนักเลยนะครับผม ความแข็งอยู่ที่ 6.5 H นะครับอย่าลืมนะครับถ้าใครสายงัดหรือสายมือเหนียวนะครับ สายล้างปลากินล้างปลาเกี่ยวนะครับต้องมีไว้ในครอบครองนะครับผม สำหรับวันนี้ยังไงฝาก กดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมยังไงวันนี้ก็ ขอลาจากกันไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะที่ติดตาม และรับชมมาจนถึงวินาทีสุดท้ายนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผมขอบคุณจากใจนะครับยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนเนี่ยเราไปตามลุ้นด้วยกันนะครับผม โอเคเรา ลาจากกันนะครับ นี่ครับผม